วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านคีรีวงศ์ตั้งอยู่ที่ตำบลกำโลนอำเภอลานสกา
ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นชุมชนเก่าแก่ที่อพยพไปอาศัยอยู่เชิงเขาหลวงเดิมชุมชนนี้มีชื่อว่าบ้านขุนน้ำตั้งอยู่ใกล้ต้นน้ำจากยอดเขาหลวง
ค่ะ เพราะ
ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านคีรีวงศ์หมายถึงหมู่บ้านซึ่งอยู่ภายในวงล้อมของภูเขาหมู่บ้านเล็กๆ
ค่ะ
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สะท้อนถึงสายใยการอยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนและธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครที่ได้มาสัมผัสที่นี่ถึงได้ติดใจและหลงเสน่ห์ของบ้านคีรีวงศ์ถ้าได้ลองไปเห็นด้วยตาตัวเองนั้นยิ่งหลงรักเป็นอีกเท่าตัวเลยค่ะเสน่ห์ของหมู่บ้านคีรีวงศ์เป็นที่กล่าวขานในหมู่นักท่องเที่ยวได้ชื่อว่าเป็นแหล่งที่มีอากาศที่ดีที่สุดของประเทศไทยตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติของขุนเขาและสายน้ำความสงบและความเงียบ
จึง แล้ว จะยิ่ง ค่ะ ที่ ความ
การสัมผัสวิถีชีวิตแบบชุมชน พร้อมบรรยากาศหมู่บ้านกลางหุบเขาเสียงน้ำไหลผ่านแก่งหินต่างๆ
ฟัง
ไหลรวมเป็นแม่น้ำสายเล็กๆ ผ่านกลางหมู่บ้าน จนกลายเป็นชุมชนต้นแบบในการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวประจำปีพุทธศักราช
และได้
2541 ประเภทเมืองและชุมชนอีกด้วยค่ะไฮไลท์ของหมู่บ้านคีรีวงศ์จุดที่หนึ่งคือสะพานบ้านคีรีวงศ์เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญที่ไม่ว่าใครต้องมาถ่ายรูป
จุด ค่ะ
เหมือนกับว่าถ้าใครไม่ได้มาถ่ายรูปกับสะพานนี้มาไม่ถึงหมู่บ้านคีรีวงศ์จุดที่
เหมือน ค่ะ
2 หนานหินท่าหาลักษณะเป็นลำคลองช่วงฤดูท่องเที่ยวจะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำบริเวณนี้กันอย่างสนุกสนานจุดที่
มี ค่ะ
3 สะพานแขวนท่าหาไม่ไกลจากหนานหินท่าหาเป็นสะพานแขวนเล็กที่ล้อมรอบไปด้วยวิวป่าเขาหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยๆของหมู่บ้านคีรีวงศ์จุดที่
อยู่ เล็ก หนึ่ง ค่ะ
4 ตลาดบ้านคีรีวงศ์เป็นตลาดเล็กๆ อยู่ไม่ไกลจากสะพานบ้านคีรีวงศ์นักท่องเที่ยวจะได้เดินเลือกซื้อของกินต่างๆ มากมายและจุดที่
ค่ะ
5 น้ำตกวังไม้ปัก น้ำตกขนาดเล็กที่อยู่สุดถนนของหมู่บ้านคีรีวงศ์ยังคงอุดมไปด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์ทั้งป่าไม้โดยรอบอากาศก็ยังสดชื่นสุดๆ
ยัง แถม นับ
ได้ว่าหมู่บ้านคีรีวงศ์เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สุดแสนจะธรรมดาและเรียบง่ายกลับแฝงไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่น่าสนใจมากมายท่ามกลางความเงียบสงบและธรรมชาติที่สวยงามรวมถึงอากาศที่สุดแสนจะบริสุทธิ์ที่จะทำให้ใครหลาย
แต่ รวม
ๆ คนได้มาพักผ่อนกายและใจราวกับว่าได้รับพลังงานดีๆ ในการใช้ชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะที่นี่จึงเป็นเหมือนสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายจากเมืองหลวง
ค่ะ
เพื่อมาพักกายพักใจแบบสงบๆกันค่ะคีรีวงศ์หมู่บ้านกลางหุบเขาอีกหนึ่งดินแดนที่ต้องไปให้ได้สักครั้งในชีวิตนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ แล้ว
สวัสดีค่ะ